ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สวนอยู่สวนเมียอยู่ด้วย
ทำไมรับสายหนูช้าจังคะ
เมียอยู่ด้วยเมียอยู่
หนูโทรมาผิดเวลาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้น ถ้าเขาไม่อยู่โทรหาหนูนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวหนูรอ
เดี๋ยวโทรกลับไป
โอเค คิดถึงนะคะ
จ้า
有人。有人。
Huh? 你别笑。
ตอนเด็กๆ ผมฝันว่าอยากมีเตียงสองชั้น อยากมีรถสองคัน แต่พอโตมาผมอยากมีเมียสองคน
อันนี้เช่ามาแพงมาก
ครับผม
ทราบว่าแบรนด์อะไรไหมคะ
แบรนด์อะไรฮะ
สังเกตตรงหน้าอก
อ่ะฮะ
แบนไปหมดเลยว่ะ
你别笑。
มื้ออื่นมีเลขอันบอ
No.
เลขหยังดังแด
A B C D.
อ๋อเลขชุดได้เลขหยังมาแดบอกแด
Okay, bye.
เอ้า
Um.
You know I'm gonna get.
หน้าผากมึงโดนอะไรอะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันพึ่งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานนี่ยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือพึ่ง
ต่อขอรับ
ไปไหนก็ไปไปไอ้เว
เอาเลย
Ey, el empalador,
终于真的想起了下课铃，已经约好在操场等你。夏天真的是闷的可以，带你去吃草莓冰淇淋。如果你有一点坏心情，我为你的小忙圆舞曲，听到这首轻松的旋律，好像吃了夹心巧克力。当我偷偷看你，当我偷偷的想着你，像些深奥的问题。我们的爱情是丘比特安排的游戏，还是月下老人他下？
3、2、1、GO！ 1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมาได้เอวมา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 